นี่คือทางออก สอง นะฮะ ป้ายชี้นี้ผมนำมาเป็น ป้ายชี้บอกคนไทย ทั้งประเทศเลยนะครับ ประเทศไทยเรามีทางออก ที่สองแล้ว นะหลังจากที่เรา ต้องอยู่ภายใต้ รถแบบหนึ่ง ของคสช.โดยตู่ดูแลอยู่ ขณะนี้เราอยู่เราอยู่ในรถแบบหนึ่งกันอยู่นะฮะ แต่ที่นี่มีรถแบบสอง ไม่ต้องรอยี่สิบปี ภายในสองปีนะครับ ก็จะ ได้ อะไรที่มัน มั่งคั่ง ยิ่งใหญ่และเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ช่วงสองปีเรา ออกจากวงจรอุบาทได้อย่างแน่นอนแล้วก็เกิดใหม่ นะ เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนั่นเองในช่วงเปลี่ยนถ่าย ใช้เวลาสองปี แล้วมีขบวนที่จะพาออกเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะฮะ เดินไปในเส้นทางรถสองอย่างเช่นที่มีรถทั้งหลายวิ่งออกไปนั่นเองนะครับ เป็นทางออก สองของประเทศไทยณตอนนี้ นะครับมีทางออกแล้วนะฮะหลังปีใหม่นี้ช่วยประกาศบอกกันให้ทราบทั่วไปว่ามีทางออกแล้วเป็นรถแบบสอง ของแอดธรรมาธิปไตย แล้วก็ สร้าง ขบวนกู้ชาติพระตากสอง ก็คือมียานยนต์พาออกอ่ะ คือมีถนนรถแบบสองแล้วใช่ไหม ถนนมันก็ต้องมีตัวยานพาหนะพาออกซึ่งตัวพาหนะนั้นเป็นขบวน ขบวนนั้นเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเองนะที่จะพาออกไปจากวงจรอุบาทแล้วก็กู้ชาติแล้วก็สร้างราชธานีใหม่เหมือนสมัยพระเจ้าตากนั่นเองพระเจ้าตากก็สร้าง ราชธานีใหม่ขึ้นมาเหมือนกันแต่ในยุค เอ ไอ ราชธานีใหม่หมายถึงสร้างประเทศไทยให้เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง นั่นคือ เรื่องราวที่เราจะเดินไปเป็น นะ เสร็จแล้วเราต้องใช้กลไกรัฐประเภทที่สอง ฟังอีกทีนะ ตอนนี้มี รถแบบสองแล้วนะแล้วมีขบวนกู้ชาติพระตากสอง นะเพื่อจะสร้างกลไกรัฐประเภทที่สอง <laughs> สร้างกลไกรัฐประเภทที่สองกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งก็คือกองทัพไทยแล้วก็ ข้าราชการแล้วก็องค์กรอิสระอันนั้นเป็นกลไกรัฐอยู่แล้วที่พรรคการเมืองเข้ามาใช้อำนาจใช้เจ้าหน้าที่เป็นเครื่องมือ แต่ประชาชนไม่ ไม่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชนเนี่ยเป็นที่พึ่ง ของ ข้าราชการเหล่านั้นนะเขาพึ่งกันนะ นะ ประชาชนไม่มีที่พึ่งดังนั้นประชาชนต้อง สร้างกลไก รัฐประเภทที่สองของตัวเองขึ้นมานั่นเองนะ ก็ สร้างโดย สร้างโดยรถแบบสองและขบวนกู้ชาติประชาจักรสองเพื่อให้เกิดกลไกรัฐประเภทที่สอง ซึ่งจะเป็นกลไกของประชาชนเองอ่า พอประชาชนมีกลไกของตัวเองแล้วก็ทีนี้จะได้พบประเทศไทย ครั้งที่สองที่เป็นตัวจริง ครั้งแรกนี่เป็นตัวปลอมอยู่ ครั้งแรกเราเจอมาเนี่ย เป็นตัวปลอมมาถึงเก้าสิบปีแล้วเราก็อยู่ในตัวปลอมเนี่ยเกิดมาก็เจอตัวปลอมเลย แต่ครั้งนี้เราจะเจอประเทศไทยตัวจริงอีก ตัวจริงนั่นคือมันจะจบยุคเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีตัวแทนนี่แล้ว มันจบไปเลยมันไม่มีเพราะว่าโลกยุคนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้ว มีแอปพลิเคชันแล้ว มีบล็อกเชนแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีสสพรรคการเมืองและการเลือกตั้งและคณะรัฐบาลด้วยไม่ต้องมี แต่กลายเป็นประชาชนนี่แหละครับมาปกครองตนเอง ด้วยมือถือกดเข้าไปในระบบสี่ฐานอำนาจ ในระบบสี่ฐานอำนาจหนึ่งฐานจะเป็นของมือถือ อีกฐานหนึ่งเป็นของหมู่กลุ่มคณะ อีกฐานหนึ่งเป็นของผู้มีคุณธรรม นะอีกฐานหนึ่งเป็นของนายกที่มาจากการสอบคัดตั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชนไปเลือกนะสอบคัดตั้งนะ เนี่ยเป็นสี่ สี่ฐานอำนาจโหวตสามในสี่ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือโปรเจกต์อะไรแล้วแต่ก็จะเป็นมติของรัฐนั่นเอง ซึ่งประชาชนกดได้ทุกเมื่อทุกเวลาไม่ต้องอาศัยสสสพรรคการเมืองอีกแล้ว ก็ไม่อยู่ในเกมการเมืองอีกแล้ว แต่อยู่ใน จิตวิญญาณหรือสมองประชาชนได้พินิจพิเคราะห์แล้วว่าเออไอ้โปรเจกต์นี้โครงการนี้ จะโหวตให้มันดีไหมจะเอาไหมอะไรเนี่ยนะฮะ นั่นคือทางออกสอง ก็มาแจ้งให้ทราบว่า บัดนี้คนไทยมีทางออกแล้วนะเป็นทางออกสองอันยิ่งใหญ่ ที่จะไปเป็นชาติมหาอำนาจแล้วเราได้พบประเทศไทยตัวจริง ได้พบประเทศไทยครั้งที่สองที่เป็นตัวจริงเลยแล้วคนไทยก็เป็น ตัวจริงเป็นคนไทยตัวจริงสักทีหลังจากเป็นคนไทยปลอมมาถึงเก้าสิบปี บัดนี้ ปีใหม่ ถือเป็นโอกาสยอดเยี่ยมที่คนไทยจะต้อง เดินเส้นทางใหม่นี้กันทุกคน และเส้นทางนี้เชิญชวน ซื้อของขวัญฮะมอบให้กับตัวประเทศประเทศ ป่วยอยู่ต้องการของขวัญกำลังใจเพื่อจะฟื้นขึ้นมาเป็นประเทศไทยตัวจริงและท่านก็จะได้ประเทศตัวจริงกันสักที